สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องไอนะคะ แล้วก็หันหน้ามา น่ะเข้ากล้องเห็นไหม โอ้โหทางนี้มืดนั่นนั่นนั่น นี่นะคะ
มืดมืด
ผู้ใดคุณ
มืด
มีแต่คนเล่นโทรศัพท์
มีแต่คนเล่นโทรศัพท์นี่อัดวิดีโอนะเนี่ย
เออ
และก็คนนี้ไม่ยอมเปิดแสงเลย
คนไหนล่ะ
เอาคุณเปอร์ คุณเปอร์ เอออันนั้นน่ะเขากำลังสิ happy birthday เขากำลังสิเป่าเค้ก
หืมขอบคุณ
พี่มีถ่ายคลิปพี่มีถ่ายคลิป
เขากำลังไต่เทียนกำลังสิลอก
ไอ้กันโอกาเอา ไอ้จัน ไอ้จัน
วันเกิดน้องไอซ์นะคะทุกคน
กูเปิดแสงมาได้แล้ว
เอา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 ลองลองเร็วเร็ว
ปูนเปอร์
อันนี้กูเปิดแสงไปกูกดหยุดถ่าย มันจังเปิดแสงได้
ได้ละมันดับได้ อืมโทรไปก็บ่ติดไปเฮียนว่าไปบ้านย่า
นี่เค้ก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 
เออ
ลองได้เลย
เออเอาอ่ะ happy birthday ไหมมี่
เอา
อืม
เดี๋ยว
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you เอาสองรอบเด้อ
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่า อธิษฐานก่อนแล้วจังเป่าห่วย
เดี๋ยวสิจงไว้ให้เอาเป่า
อธิษฐานก่อนเลย
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อนเดี๋ยวจังเป่า
อธิษฐานดี
อธิษฐานอยู่นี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 ่ เอา อันนี้เป่าบ่นี่
เอาแม่
อธิษฐานแล้วเป่า
ปล่อยเทียนหลุดไปเลย
<laughs> เป่าให้เทียนหลุดไปเลย อีกเออ
ถอดออกมานี่
หุยเค้กงามแถวว่าดิเค้กงามเค้ก อีป้าเลือกเองติ
จ้า
มันไม่ฉากที่มึงกระโดด กูยังเห็นมึงกระโดดอยู่ดิ แต่กูไม่ได้อัดคลิปไว้
อืม เอาไฟดับติดมาด ไฟนี่คือดับ
เอาไฟบางนั่นดับแล้วไฟบ้านเฮาคือบ่ดับล่ะ
เอาเบิ่งเบิ่งสิตัดให้
ตัดเค้กอ่ะการตัดเค้ก โหโต๊ะจีนกินโคตรยากเลยป่ะ
เอาอยู่ไส
เดี๋ยว
เขาอ่ะอยู่โรงเรียนมีอะโต๊ะจีนกินโคตรยากต้องกินเมนูที่เขาจะส่งมา
เอออันใดเอาเหรียญทองให้เหรียญแดงเอาทั้งสองตัว
รู้เร็วเอาให้ไพ่ไพ่จะเอา
เขามี
ของไอ้นี่ล่ะ
เขามีเอาเยลลี่ลูกแก้ว
เอาให้มีเนาะ
ไอ้มี
มีเอาเอาเหรียญทั้งสองเหรียญบ่
จ้า
มีเหรียญทอง
เอาเหรียญยังก็ได้แล้วก็ขอเยลลี่ลูกแก้วน้ำเด้อป่า
เอ
แต่มึง
ก่อนไป
ให้กูเบิ่งแค่น้องมีสิมี
อามีกินจ้ากิน กิน
มาแล้วนะคะนี่เค้ก เค้กของเรานะคะ โอ้โห
เดียวกินไปก่อน
ใครจะเอาอันนี้
อันนี้อู้
ไอ้บัตรเอาวะ
เค้กอันนี้อุ้ยน่ากินจังเลย
สามารถมาเอา
แซมมันมาเอาเร็ว
ไอ้มาด
กูไปตั้งเอง
มาเราจะหยิบช้อน
ไอ้เอาไหน
กินเค้กกัน
เอามา
เอา
หนึ่งสองสามมา
เอาให้ทุกคนก่อน
เอาบ่นี่
กินเลยป่ะเนี่ย ไอ้บอลกินเลยป่ะ
เออกินเลย
แล้วไป
อืม
แม่บ่กินเหรอ
กิน
กินเบิดนั่นแหละ อุ้ยอย่าลีลูกแก้วอย่าลีลูกแก้ว
ต้องเอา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 
โอ้บุญน่ะเดือดแล้วกินทำไมบัดนี้ไอ้อันใด
แล้วจะหล่น
เอา
อุ้ยไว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 
ขึ้นไปให้พ่อ
ได้การ
เอาบ่นี่ช็อกโกแลต
เอา
ซ่อนตักเอาเอา
หืมตักไปถึง
อร่อยบ่
กินอันนี้ก่อนตัว
หึอร่อยบ่
อร่อย อร่อยมากด้วย
อืมกินแม่
บ๊ายบายค่ะทุกคน
พอดีมันมีเพลงอยู่อัน ช็อกโกแลต